ที่ใส่ลุงไปไหนมะโอเคฉีกินดี๋ยวก็ปวดทีอีกเอาไปที่วัดเหรอคะขอแห้งหมดชีวิตจริงก็สมพี่คุณสมใจขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะนี่แหละชีวิตจริงนี่แหละโอ้ลูกหลานใครนี่โอเค สวัสดีค่ะพี่พี่ใส่ลุงขออนุญาตถ่ายรูปได้ไหมคะวัีให้ขออนุญาตถ่ายได้ไหมคะไม่เได้จะลองทนายมาด้วยทนายมาด้วยน้องยิงง่ายปาาขอตั้งตั้งถ่ายโยขออนุญาตถ่ายถ่ายเขาอยากให้เห็นความรู้สึกจำไม่ได้เศษเม็ดโยโยถ่ายได้มีใกล คือสดีค่ะจำจำหนูได้ไหมจุบจิจตายแล้วนะลูกบอกอันนี้เจ้าตคนไหนอะจุบล๋อเจจุบเจจุสวัสดีค่ะอันนี้คือเจ้าบ้านนาเออเดลาวนาอันนักคือพี่ตาไนพาไนว่าเดือดตายนมาโนดมาโนดเขาติโควิด

จวันนี้โอ้ยเจ๊จุกเหรออันนี้เจ๊วาสนาโอ้ยเจ๊จุกเหรออันนี้คือเจ๊จุกอันนี้คือเจ๊วาสนาถ้าใสแม่เขาจะบ้าเขาแบบคนดีก็คนจะปากก็รู้นะเราก็ทำตัวให้ดีนะเพราส่งจุมงหนูไปคุยบอกคุยเป็นตัวตัวนะไม่เคยด่าใครเลยปากไม่ได้ร้ายนะเขาวล่างวาสนาทุกคนอย่าเหมือนกันนะเจ๊นะดูแต่ละคนเจตภาคข้อใจ เด่นเด่นองดีคงเดเป็นเจ้าภาพวันอันนี้ให้พี่เขาดูโยของของรักกพีมาด้วยแล้วของงกยูใส่เขมามาด้วยนะคิดถึงคิดถึงอยู่นะสักนินรัดดาวัสนาดานัยดานัยมาโนดรัดโนดลูไปอยู่ที่นี่มาเยอะเลยที่บ้านน้อยคอัตยยี่าิบี่เป็นพี่ยาตาแล้วนะ ไม่ไม่ด้วยทำตัวให้ดีอย่าด่าเ้ไม่เคยด่าใขไม่ักาทักลัตนาคคนแบหนไม่เคยด่าใครเลยในชีวิตเนี่ยพสมุกโชากเลครเ้องพูดไกัเธอแล้วัตย่ก็เขาก็ดีนะะไม่เารักัตนามากเหมือนกันนะเจ้สวัดีครับแจ๊สวัสดีค่ะ พี่โนดล่ะพี่โนดไม่มาไม่สบายทำไมทำไมต้องจำได้ทุกคนนะพี่สาวูพี่สาวเนี่ยเคยไม่เอาเคยไม่เอาหลานไม่เอาเคยกันไม่คนเนี่ยเนี่ยจุกเขียนไม่ต้องเขียนเลยนะเขาคุยพรโหยพรมันพรน้องดีใจนะเจ๊ในบ้านเราพารมีแต่เจ๊ท่สกปรกตัวเลยนะ อย่าไปหเลยคิดถึงมากเเหมือนกันเลยจะน้องพี่สาวใจดูตลอดชีวิตรู้ไหมจีเสียแล้วนะบ้านนี้จีไม่อยู่แล้วนะบ้านนี้ไม่มีใครอยู่แล้วนะพี่ก็พี่ก็ดูแล หมอปานดีนะพ่ะย่ต้นปิดตัี่เถีงพี่น้องใช่ไหมใช่เจ๊พายามทตามใใช่ทุกที่ทเนหถึงจี่พี่น้องสาวหมดเลยอยบายดีนะเจ๊ก็คอยดูอยู่นะเหมือนพระคุ้มของเราทุกคนนะเราเป็นคนดีกันเดี๋ยวนี้ไม่เคยปลใครนะทาบเรองเมื่ เท่ากับมีผู้ชายแค่จ๊ะเอ้ยพี่ศักดินพี่พิรนายแล้วพี่มาโนุษย์ตำรวจหลายคนหรือเพื่อนพี่โนดคุยกับเจ๊อ่ะเหมือนใครเล่าอะไรเหตุการณ์เลยก็ฟังนะบ้านนี้ไม่มีแล้วนะไม่มีที่อยู่แล้วนะจี๊ดจำจี๊ดได้ใช่ไหมจี๊ดเสียไปแล้วจำได้สิงเนาะคนนี้น้องจะกลับี้อยู่บ้านแล้วฮะเจ๊จะกลับมาอยู่บ้านแล้เจ๊เย็บเสื้อผ้าง่ะ เจ๊จะกลับมาอยู่บ้านล่ะดีมากจะกลับมาอยู่จะอยู่ไหมจะอยู่เจ๊อยู่เหรอมาอยู่กับหมอก็ดีแล้วอยู่กับเขาล้างแตคนเลยนะเขาล้างแต่ตนาบุตคลเลยนะเจ๊พูดดีน้อพูดดีว่าเขาเจ๊วางตัวดีไม่เคยแย่หญิงปากร้ายเลยเขถึงเรียกมาคุยบอกก็รู้ตัวดีนะล่ะแตนาอยากจะไปหานะอยากจะไปหาแต่หนูเป็นโควิดแต่ว่าหายแล้วเลยไม่ได้ไปหาเจ๊จะไปตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วเนี่ยทำงานของโ นี่เจ๊จุกนี่คือพี่สาวคนโตเจวาสนาเจ๊จุกรัตนาวาสนาดันในดันในที่มากินผู้ชายแล้วก็พี่มาโนดลูกมาลีให้เด็กมีมีมันนี้ใครอยู่มั้งดันในจิตรัตนาวัฒนาอยู่แล้วก็มาคนเดียวที่อื่นกับแฟนใช่ไหมเออเนาะจะไปอยู่กับแฟนเหรอก็ไปอยู่มาแล้ววันนี้เนาะไม่ได้กลับมาบ้านเลยเขาไปอยู่กับแฟนไม่ได้กลับมาเลยอยู่กับพี่เตยนี่รู้อะไรดี เพราะคนดูแลเราอะและขอบอกมากนะทุกคนเนีเป็นคนดีที่ไม่ลืมเลยดีกับทุกคนนะทุกคนเนี่ยประสบมาเนี่ยปสมจุงมือมาพูดคุยเลยกับซิเตอร์อ่ะตั้นนาทำดีนะผมคุยผมสวดให้เป็นมากมานมหาศาลต้องอกเธอเขารู้ตัวดีว่าอย่างนี้ ก็รู้บ้านเราดีพี่เตยสบายดีไหมสบายดีไหมเดินหนู็ต้องกลับจะกลับไหมล่ะจะกลับไหมนั่นนี่อยูใครอยู่กันบ้างล่ะไม่มีใครอยู่ไม่มีใครอยู่แล้วเจ๊ไม่อยู่แล้วก็ไม่อยู่นะอยู่คนเดียวได้ยังไงล่ะอยู่คนเดียวไม่ได้แไปอยู่ที่คนสวยนนัเขาอยู่คนสวยตลอดเลยเนี่ยพระรู้ทุกอย่างใครดีใครร้ายคนดีกับเราหิวน้ำจังเลยอ๋อหิวน้ำหิวน้ำไปเจ๊ไปนั่งคุยกันก่อน ยไปที่วัดที่บสนะอากาศเย็นๆเนาะมาเจ๊มานุ่มจุ้งโอเคเจ๊นั่งตรงนี้โอเคโห้ยเราจะสวดชีวิตจิตใจเลย ทำตัวให้ดีนะหนูดีตลอดหนูไม่เคยร้ายเลยอย่าไปด่าไม่เคยด่าใครเลยนะเขาไม่ด่าเขาด่าเป็นด่าเม่เมฆด่าเป็นคนเรียบร้อยนี่คุณนี้ก็พูดเขาฟังหนูตลอดเลยก็ยิ้มแย้มเต็มใสจนต้องหลั่งบ้าหนูมองเขาหนูก็โอ้ยดูในจิตใจเลยเป็นคนน่ารักนี่พระย่อมรู้รักมากเลยไปทำเดบกที่ชีวิตจริงหนูไม่เคยด่านะาจะเนาะอยู่ที่บ้านก็พูดอะไรไม่เป็นเลยรายการนะไม่มีไม่มีนะสดชื่น บ้าเราได้ดีทุกคนนะไม่ิน้ำจังเน้ำเอยน้ำเอยน้ำน้ำหมอกินหน่อยลูกมาเห็นกันอย่างนี้ดีใจมากหออันนี้นี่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 นนี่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 น่นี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 ่นม่ไม่น่นี่แข็งี่นนี่นงวนี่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 นี็นี่นีนี่นี่นอ่ี่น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 ่นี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 ่ี่่ี่่่ ผูตรงตนะแต่ว่าแต่ว่ารักษารักษาดีรักษาดีรักษาดีโยคนโตคนลองมาแล้วก็มามาพี่ดนัยส่วนพี่มโนไม่ได้มาแล้วก็มาโรแกแล้วอีกคนไม่อยู่แล้วก็มาคนนี้เลยอันนี้คนนี้ก่อนเนี่ยเจ๊จุก่อนไอ้เจรดาก่อนรัดดาวาสนาแล้วนี่พี่ดนัยแต่พี่โน้ตไม่สบายแล้วพอพี่โน้ตเสร็จแล้วก็มาโตแกไง แล้วก็คนที่เสียชีวิตแล้วคนนี้คนเล็กส่วนคนโตแล้วพี่สักดินเนี่ยไม่อยู่แล้วจ๋าสบายนะสบายดีนทำงานดีมีตะคนชมอากแล้วก็เขาพาไปเที่ยวไหนเท่ไหนก็ไปก็เขาเขา้าวข้ว่าวกล่เนือหนูแล้วก็ทำาีเนี่ยแหละคนที่เป็นกิ๊กตังนะอยู่บ้านนี้ก็ไม่มีใครเขาพูดแต่สิ่งที่ดีๆกับหนูว่าเพราะสงสอนเขาไปก็บอกบ้านนั้นไม่มีคนอยู่มีคนอยู่เนี่ย บ้านนี้ไม่มีใครอยู่ละมันมาจ็บอยทีมันไม่อยู่แล้วเต่วันนี้ผมได้กัาแคนที่การทางสมองไม่มีเลยนั้นแต่แบบนไม่ได้ต้องไปทำวัดมาไป็นเพ่อกันต้องอให้ยานยันตัวจริงหนูตัวจริงหนูนึกถึงทุกคนในบ้านนะให้หนูเดชพนามเลยพระสงสอนไว้บ้านเราเขาชอบอน่านี้นบอหนักเขาลำากนะแต่ตอนเด็กนี่ว่าลูก็เดชพนามเลยดี๋ยวองห จะลืม้งส่วต้ยจะลุงจา๋าเธอดีนะ,ะลุ้งมาให้กินน,ะน้ำยังเออเนะดี๋ยวกินเรื่อยๆเนะี่ยจี๊ดจี๊ดไปสบายแล้วรู้ใช่ไหมเสียใช่ไหมใช่ไม่ค่อยลุ้งรล้เหมือนพดนัดวงนใจเจ๊ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเจ๊ไม่เคยคิดร้ายเลย แฟนเราก็หยันนะหยันปฏิบัติชีวิตดูแลชีวิตดีก็ยากสะอาดเรียบร้อยรบเรรียู้จักพี่ชายที่สาวกว่าเราควรจะสวนเป็นชีวิตจิตใจนะบ้าถ้าไม่ทำจะไม่สะอาดเลยวันนั้นมาก็สะอาดนะนี่ยังลกว่ะตอนนั้นน้ำท่วมเลยน้ำท่วมน้ำท่วมแล้วอันนีใครเฝ้าก็ต้องให้ใครเฝ้าใช่ให้เขายึดไม่มีคนเลี้ยงบ้านจะโซ่อันเดียวกันยังหรอ ไข่ปลาไข่เป้าฮัลโหลพี่แลนจี๊ดเป้าอะเหรออะไรนะคะไม่่อยูแล้วกำลังถ่ายกำลังถ่ายอยู่ที่ไหนเสียแล้วโอ้โหใช่ค่ะใถ่ายใจความแบบเดียวกันเลยเห็นเจ๊เห็นเจ๊เป็นจิตใจดีเลยนะเสียเลยที่ดีจริงจริงแล้วเป็นคนดีทั้งคู่เลยสำหรับน้องๆเนี่ยนะมันมันมันลิงกก์ันหมดเลยลืมเด็ดใจตลอดชีวิตพี่ตั้มว่า